กระถินริมรั้วสูงขึ้นเต็มบาปผูกกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทานตะวันชูคอยพ่อรออยู่ แง้มดูคอยพ่อกลับมา
ยุ่งสารต่อเลย ไม่ได้กลับบ้าน ยุ่งสารต่อช่วยพี่เจ้ายุ่งสารช่วยพี่เจ้ายุ่งช่วยพี่เจ้า เอาไม้ยุ่งช่วยสาร ยุ่งเอาไม้ช่วยยุ่งเอาไม้ยุ่งช่วยพี่เจ้าดิ
พ่อทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและลูกยา
และเพื่อลูกยา
แบตเตอรี่ต่ำ
ฉันมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร
แอล โยนให้เจ้เลยนะ โยนเลยโยนเลยเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้โยนเลย โยนเลย
พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ
ไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจ เป็นบางคืนแม
แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ดูแกล้งหลับไปสงสารแม่
่สะอื้นร้องไห้ดูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง
จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามอ่อนประจำและเหตุผลไม่ฟัง
ประจำเหตุผลไม่ให้ฟังแม่ ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาที่หลังพ่อ
ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอากี่หลังของพ่อคนเดียว
ยุ่งสารต่อ
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาง
พี่เจ้าก็ยืนต่อได้เดี๋ยวยุ่งร้องไห้เลยพี่เจ้ายืนนะ
กระดังงาเลยซุ้ม
ไม่พี่เจ้ายืน
ประต
ประตู
เดี๋ยวยุ่งเขาร้องไห้ยุ่งเข้ามาใกล้ๆยุ่งร้องตรงนี้
ู ทานตะวันชูคอชูคอรอ
วันชูคอชูช่อ อยู่ จะเจอดูคอยพ่อกลับมา
ยุ่งเข้ามาใกล้ ตรงนี้ลอง สิ่งที่ทุกคนเคารพรักมากที่สุดก็คือบิดา พ่อเรา มากกว่าสิ่งใดนะครับ Happy New Year ก็ไม่เหมือนใคร Happy New Year พ่อเรา สุขสันต์กับพ่อเราฝากเพลงนี้ไปถึงพ่ออากงอยู่โคราช อากง Happy New Year อากงสุขภาพแข็งแรงอากงต้อนรับปี 2556 อากงสุขภาพแข็งแรงอากงอยู่กุจิกนะครับตอนนี้ อากงสุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังใจให้พี่เจ้าตลอดเวลายิ้มผู้ยิ้มอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่เจ้า
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจนิดเดียว ขอพาคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวคงพองและเลี้ยวร่ำรวยกลับมา
อากงเห็นความสำเร็จของลูกชายวันนี้
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าบุง
ปีใหม่ก็
กระดังงาเลยสูงประตู
พี่เจ้าฝากให้อากงสุขภาพแข็งแรงพี่เจ้าฝากบอกอากงหน่อย
แต่ตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเจอดูคอยพ่อกลับมา
พี่เจ้าบอกอากงหน่อย รั กพ่อที่สุดในโลก
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าบุงกระดังงาเลยสูงประตู
น้ำตาแห่งความสำเร็จของลูกชายคนนี้เฮียเจ้ามอบให้อากง
ตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะดูคอยพ่อกลับมา
พระที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระของเราคืออากงนั่นเอง อากงเห็นแล้วภาพนี้อาเจ้าลือทำได้อายะ สวัสดีปีใหม่ฝากหน่อยฝากบอกอากงหน่อยพี่เจ้าฝากบอกอากงหน่อย
โอ้ย ป้า
พี่เจ้านิดนึงเอ้ยพี่เจ้าบอกหน่อย พี่เจ้า
อ่ะป้า วิชัยรักป้านะลูก
บอกปากลูก
ป้าป้า
<laughs> เอาแล้ว
งงแล้ว
พี่เจ้านิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะฝากบอกอากงหน่อย
ป้ามีความสุขนะแข็งแรงมากๆนะป้า
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตเห็นพี่เจ้าร้องก็เลยอยากจะร้องบ้างเดี๋ยวขอร้องเพลงลูกทุ่งสักเพลง
โอเครัก หอมแก้มพี่เจ้านิดนึงลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ฝากบอกพระเจ้าบอกอากงหน่อยลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
เอาเพลง ชักซึ้งๆก่อนเดี๋ยวมันกำลังซึ้งเมื่อกี้เขารักพ่อ
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง โอเค
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่เจ้า
โห
ลองฝากอาเทปฝากไปบอกพ่อพ่ออยู่ที่กุจิตอากงอายุเยอะ
พอดีมีแขกกลับบ้าน
ล่องเรือหารักนะ
ลอง